ครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ถามว่านกเก้วขนาดเล็กยังเหลืออีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เสียงไม่ค่อยดังและมีสีสันสดใสสวยงามนั่นก็คือนกเก้วหงส์หยก ซึ่งนกเก้วหงส์หยกนี้ทำไมผมถึงไม่แนะนำใช่ไหมครับเพราะคือจริงๆเสียงเขาก็ค่อนข้างที่จะพอทนได้แต่ถ้าเลี้ยงสองตัวสามตัวสี่ตัวนี้เสียงค่อนข้างที่จะดังขึ้นมาในระดับที่มากๆเลยนะเพื่อนๆสวัสดีครับทุกคนสำหรับใครที่อยู่อพาร์ตเมนต์คอนโดห้องเช่าที่อยากจะเลี้ยงนกเก้วคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่
ครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวเลี้ยวทุกที่นะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเลี้ยงนกในห้องพักหรือคอนโดนั่นเองการที่เราจะเลี้ยงนกเก้วในห้องพักหรือคอนโดเราก็จะคำนึงถึงในเรื่องของเสียงที่เป็นอันดับแรกเสียงต้องไม่รบกวนข้างห้องนะเพื่อนๆนกเก้วที่เราจะเลี้ยงในห้องพักหรือคอนโด สายพันธุ์แรกที่ผมจะมาแนะนำก็คือ เลิฟเบิร์ดนั่นเองนะเพื่อนๆซึ่งนกเก้วเลิฟเบิร์ดนี้จะมีหลายสีให้เพื่อนๆเลือกแล้วก็เสียงค่อนข้างที่จะไม่ดังนะครับผมมีวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะเพื่อนๆนี่ไง เป็นไงกันบ้างครับนกเก้วเลิฟเบิร์ดนี้จะมีทั้งขอบตาและไม่ขอบตานะเพื่อนๆถามว่าขอบตาและไม่ขอบตาแตกต่างกันอย่างไรก็คืออันดับแรกที่เราจะมองเห็นได้ชัดก็คือตรงตาของเขาที่จะมีสีขาวและไม่มีสีขาวนั่นเองสำหรับผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละครับขอบตาอาจจะดื้อมาหน่อยแต่ไม่มีขอบตาอาจจะเชื่องขึ้นมาหน่อยแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงนะเพื่อนๆในเรื่องเสียงนี้เราอาจจะเห็นได้จากคลิปวิดีโอที่ผ่านไปอาจจะไม่ดังมากจนเกินไปนะเพื่อนๆหรือเวลาร้องนี้ไม่ดังเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าเราอาจจะเลี้ยงในคอนโดหรืออาจจะเลี้ยงในห้องพักอาจจะเป็นเพื่อนเราตัวสองตัวนี้อาจจะไม่ดังนะแต่เราจะพูดในเรื่องเสียงถ้าเราเลี้ยงหนึ่งตัวสองตัวนี้ไม่เสียงดังนะเพื่อนๆเรทราคาก็จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนั่นเองต่อมาก็จะเป็นนกเก้วฟอพัดนั่นเอง
Wow.
ซึ่งนกเก้วฟอพัดนี้หลายๆคนชอบเลี้ยงในห้องพักหรือคอนโดนะเพื่อนๆเพราะว่านกเก้วฟอพัดนี้จะเรียบร้อยมากๆเลยนะจะเรียบร้อยกว่าเลิฟเบิร์ดซึ่งโอ้ผมลืมบอกไปเลยนะเลิฟเบิร์ดนี้จะชอบทำร้ายข้าวของนั่นเองจะชอบจิกกัดด้วยนะเพื่อนๆแต่ฟอพัดนี้ก็จะอ่า สุภาพขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยสำหรับนกเก้วขนาดเล็กก็ฟอพัดนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะเพื่อนๆสำหรับในเรื่องเสียงผมก็มีวิดีโอให้เพื่อนๆดูเหมือนกันนะครับ สำหรับในเรื่องเสียงนี้ก็ ไม่เสียงดังเลยนะที่เราจะเลี้ยงหนึ่งตัวสองตัวนี้ไม่เสียงดังแน่ๆครับแต่ถ้าเลี้ยงเยอะๆก็เสียงดังนะแต่ที่ผมจะมาแนะนำนี้เรื่องเสียงไม่สำคัญเลยนะเพื่อนๆไม่สำคัญนี้ก็คือในเรื่องเสียงนี้ไม่เสียงดังนั่นเองแต่ถ้าเราเลี้ยงเป็นเพื่อนหนึ่งตัวสองตัวที่จะเป็นเพื่อนเราในห้องนี้ไม่เสียงดังแน่ๆเรทราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเลยนะเพื่อนๆแต่มีตัวที่เป็น สองสีในตัวเดียวที่แบบสีเทพๆหรือสีสวยๆนี้ก็ราคาที่ สามพัน บาทเลยนะเพื่อนๆสำหรับ ในเรื่องของเสียงก็ไม่ต้องเป็นห่วงนั่นเอง นกฟอพัดนี้ผมก็อยากจะแนะนำเลยนะครับ สำหรับต่อมาก็จะเป็นนกแก้วขนาดกลางแล้วนะเพื่อนๆซึ่งนกแก้วขนาดกลางนี้ผมมีมาแนะนำเพื่อนๆอยู่สองสายพันธุ์นั่นเองสายพันธุ์แรกก็จะเป็นนกแก้ว cockatiel ซึ่งนกแก้ว cockatiel นี้จะขึ้นชื่อในเรื่องของเสียงเรื่องหน้าตาเรื่องของแก้มเรื่องของมีหงอนอยู่บนหัวนะเพื่อนๆแก้มเขาก็จะเป็นสีแดงแบบเป็นจุดอกดื้อมากเลยเพื่อนๆดูดิ เห็นไหม เรามาถึงในเรื่องของแก้มของ cockatiel แล้วก็จะมีหงอนอยู่บนหัวนั่นเองในเรื่องของเสียงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะถ้าเราจะเลี้ยงหนึ่งตัวหรือสองตัว แต่ถ้าเลี้ยงเยอะๆนั้นเรื่องเสียงนี้ปวดหัวแน่นอน เพื่อนๆ
A few moments later.
ในเรื่องของเสียงนี้ส่วนมากถ้าตัวโตแล้วเขาจะเน้นไปในเรื่องเสียงร้องแบบ แบบผิวๆปากนะเพื่อนๆจะไม่ร้องแหกปากเหมือน sun conure แล้วก็ ringneck นั่นเองจะไม่ว่าจะเป็นแบบเสียงผิวปาก แบบนี้ซึ่งการผิวปากของนกแก้ว cockatiel นี้ถ้าเลี้ยงหนึ่งตัวหรือสองตัว จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องเสียงเท่าไหร่แต่ทั้งนี้เราก็ควรดู ของห้องเราว่าเก็บเสียงมากน้อยขนาดไหนที่ผมยกตัวอย่างของนกแก้วขนาดกลางมานี้ก็อยากให้เพื่อนๆแบบ อาจจะอยากเลี้ยงตัวโตขึ้นมาหน่อยผมก็ยกมาสองสายพันธุ์ก็คือหนึ่งก็จะเป็น cockatiel ในเรื่องของเสียงก็จะเน้นไปในทางที่ผิวปากมากกว่านะเพื่อนๆในส่วนของการที่นกแก้ว cockatiel นี้ ในส่วนของเรื่องราคา rate ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไปนั่นเองต่อมาอันดับที่สองหรือสายพันธุ์ที่สองนกแก้วขนาดกลางที่ผมจะยกมา ในเรื่องของเสียงของเขาอาจจะดังขึ้นมาจาก cockatiel ค่อนข้างที่จะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆก็คือ นกแก้ว green cheek นี้จะครบเครื่องเลยนะเพื่อนๆในเรื่องของเสียงในเรื่องของความดื้อในเรื่องของ พลังทำลายล้างนั่นเองทำลายล้างในเรื่องของข้าวของสมุดปากกาของเราในเรื่องของเสียงที่ผมยกนกแก้วขนาดกลางมาที่เป็น green cheek นี้ในเรื่องของเสียงนี้ถ้าเราเลี้ยงหนึ่งตัวเสียงของเขาอาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะการที่จะร้องถ้าเราเลี้ยงหนึ่งตัวของนกแก้ว green cheek นี้จะร้องก็ต่อเมื่อเขาเจ็บ เขาป่วยเขากลัวนั่นเองแล้วก็ตกใจ สองก็คือการที่เขามาเจอเจ้าของหมายถึงว่าเราออกไปข้างนอกเราเปิดประตูเข้ามานี้เขาก็จะร้องฟิกฟิกแล้วก็บินมาหาเรานั่นเองส่วนในเรื่องของเสียงที่ข้างห้องเราอาจจะยังไม่สังเกตว่าเราเลี้ยงนกแก้ว นกแก้ว green cheek นี้ก็ไม่ค่อยร้องเท่าไหร่ส่วนมากจะดื้อเห็นไหมเพื่อนๆจะจิกเสื้อผ้าเราค่อนข้างที่จะ ตัวทำลายผมขอการันตีในเรื่องของเสียงถ้าเราเลี้ยงหนึ่งตัวแบบนี้ถ้าเขา ติดเจ้าของนะเพื่อนๆเขาจะไม่เสียงดังเลยส่วนในเรื่องของลูกป้อนแรกๆลูกป้อนอาจจะร้องค่อนข้างที่จะ ดังอยู่นะเพื่อนๆเนี่ยสนไม่สนเพื่อนๆก็ดูเอาเลยดูดิอยู่บนกล้องผมแล้ว ต่อมาในเรื่องของราคาราคานี้เรทราคาของนกแก้ว green cheek นี้ผมจะเอาที่ผมซื้อตัวนี้มาก็จะเป็น green cheek cinnamon ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนั่นเองส่วนในเรื่องของสีฟ้าสีเขียวนี้สีเขียวอาจจะถูกกว่าสีฟ้านะเพื่อนๆสีฟ้านี้ก็จะเริ่มที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปแต่ทั้งนี้ถ้าเราเลี้ยงหนึ่งตัวเสียงค่อนข้างที่จะไม่ดังนะเพื่อนๆแต่สองตัวอาจจะทะเลาะกันอาจจะเสียงดังการที่ผมเลือกนกแก้วขนาดกลางมานี้ สองสายพันธุ์ cockatiel green cheek มานี้เพื่อนๆอาจจะดูแปลกนะเพราะว่าในเรื่องของเสียงก็จะเสียงดังขึ้นมาจากนกแก้วขนาดเล็กแต่ที่ผมยกขึ้นมานี้ผมอาจจะอยากให้เพื่อนๆที่แบบเลี้ยงแบบกำเต็มมือนี้ก็เป็นนกแก้วขนาดกลางที่เสียงพอทนได้ก็สองสายพันธุ์นี้นะครับ ครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ถามว่านกแก้วขนาดเล็กยังเหลืออีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เสียงไม่ค่อยดังและมีสีสันสดใสสวยงามนั่นก็คือนกแก้วหงส์หยก ซึ่งนกแก้วหงส์หยกนี้ทำไมผมถึงไม่แนะนำใช่ไหมครับเพราะคือจริงๆเสียงเขาก็ค่อนข้างที่จะพอทนได้แต่ถ้าเลี้ยงสองตัวสามตัวสี่ตัวนี้เสียงค่อนข้างที่จะดังขึ้นมาในระดับที่มากๆเลยนะเพื่อนๆแต่นกแก้ว หงส์หยกนี้อืมผมจะพูดยังไงก็คือเชื่องอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ นกเก้วหงส์หยกค่อนข้างที่จะมีความจำที่สั้นกว่าเลิฟเบิร์ดแล้วก็ฟอร์พัดนั่นเองผมถึงไม่ยกขึ้นมานะเพื่อนๆ แต่ว่าถามว่าเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้นะประมาณสองตัวก็ถือว่าโอเคเลยห้องเราจะได้ไม่เงียบเหงานั่นเองแต่ถ้าเลี้ยงสามถึงสี่ตัวนี้เสียงค่อนข้างที่จะดังมากๆเลยนะเพราะว่าหงส์หยกนี้เขาชอบทะเลาะกันนั่นเองแต่ถ้าเราเลี้ยงหงส์หยกนี้เราสามารถเอากระจก ไปวางไว้ในกรงได้เลยเพราะว่าหงส์หยกนี้ชอบแต่งขนนะเพื่อนๆราคาป้อนก็อยู่ที่สองร้อยบาทถึงสามร้อยบาทเลยนะแต่ถ้าเอาแบบที่โตมาตามตลาดแบบนี้ เขาจะร้องเสียงดังเสียงดังเพราะอะไรใช่ไหมเพราะเขาไม่เชื่องกับเรานั่นเองอาจจะเป็นนกโตที่เขาเลี้ยงในกรงมาแล้วนะเพื่อนๆผมถึงไม่อยากที่จะแนะนำแต่ทั้งนี้ที่ผมยกตัวอย่างมานี้ทั้งหงส์หยกเลิฟเบิร์ดฟอร์พัท cockatiel green cheek มาไม่ได้การันตีว่าจะเสียงไม่ดังนะเพื่อนๆเราก็ควรศึกษาให้ดีว่าห้องเราเก็บเสียงในระดับที่เท่าไหร่แต่ถ้าอันดับหนึ่งในใจทุกคนเลยน่าจะเป็น ฟอร์พัทนั่นเองซึ่งฟอร์พัทนี้จะมีความแบบอ่อนน้อมถ่อมตนเชื่องน่ารักขี้เล่นแล้วก็ทำตัวน่ารักปุ๊กปิ๊กให้เรานั่นเองแต่ถ้าชอบตัวใหญ่ขึ้นมาระดับหนึ่งก็ขอเป็น cockatiel กับ green cheek ขอเป็นหนึ่งตัวนั่นเองแต่ถ้าถามว่า เอามาเลี้ยงหนึ่งตัวนี้เขาจะเหงาไหมก็เอาฟอร์พัทมาเพิ่มได้แต่ green cheek นี้จะจิกน้องอยู่นะจะจิกนกตัวอื่นอยู่นะก็ระวังดีๆแต่ทั้งนี้ถ้าอยากจะเลี้ยง นกแก้วสายพันธุ์อะไรไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางขนาดเล็กในเรื่องของเสียงก็ควรศึกษาให้มากๆแล้วก็ดูของห้องเราด้วยว่าเก็บเสียงมากน้อยขนาดไหนและนิติหรือคนที่ดูแลห้องนี้มาตรวจห้องเราไหมแต่ทั้งนี้ถ้าอยากเลี้ยงก็จัดเลยครับเพราะว่าถ้าเอามาแล้วห้องเราจะไม่เงียบ นะเพื่อนๆจะไม่เงียบเหงานั่นเองดูดิเพื่อนๆดูดิ green cheek นี้จะดื้อมากๆแต่ถ้าเราเลี้ยงหนึ่งตัวเนี่ยติดเจ้าของเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ร้องแต่เขาจะป่วนแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆจะป่วนแบบเดินไปเดินมาสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแอบเลี้ยงนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นอะไรคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายแนะนำให้เลี้ยงหนึ่งตัวไปก่อนนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ดื้อสุดๆเขาก็จะร้องประมาณนี้นะครับแต่จะดื้อมากๆเลยนะถ้าตัดสินใจที่จะเอา green cheek นี้บ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่